อวัยวะเล็กๆ อย่างจมูก มีความสามารถน่าทึ่งเกินคาด กลิ่นนับล้านกลิ่นที่เคยสัมผัสสามารถถูกจดจำได้อย่างแม่นยำ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่า จมูกมนุษย์สามารถแยกแยะกลิ่นได้ถึงหลายล้านกลิ่น ความสามารถนี้มาจากเซลล์รับกลิ่นในจมูกที่แตกต่างกันถึง สี่ร้อย ชนิด เซลล์เหล่านี้จับคู่กับโปรตีนหลากหลาย สร้างรูปแบบการจดจำกลิ่นที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ สมองเชื่อมโยงกลิ่นเข้ากับความทรงจำและอารมณ์ได้อย่างแม่นยำ กลิ่นดอกไม้บางชนิดจึงพาให้ย้อนกลับไปในวัยเด็กได้ หรือกลิ่นอาหารบางอย่างก็ชวนให้นึกถึงบ้านได้ทันที งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยร็อกเกอเฟลเลอร์ ยืนยันความสามารถอันน่าทึ่งของจมูกมนุษย์ แม้สุนัขรับรู้กลิ่นดีกว่าเป็นพันเท่า แต่ความสามารถมนุษย์ก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน มีเรื่องน่ารู้อีกมากมาย กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ